สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับสามหนุ่มลุมถึงเซียนเฒ่าครับ มีใครบ้างชมครับ หนุ่มที่หนึ่งผู้นำชุมชนครับ ปรบมือต้อนรับผู้นำชุมชนด้วยครับ ด่านที่หนึ่ง ชมแล้วครับ ตามความเรียกร้องของ แฟนคลับบางท่านนะครับที่ต้องการอยากชมสุภาพบุรุษบ้างนะครับ ที่ผ่านๆมามีแต่สุภาพสตรี มาเล่นนะครับคราวนี้สุภาพบุรุษ วันนี้มาเต็มที่สามท่านเลยนะครับ ท่านที่หนึ่งผู้นำชุมชน ในตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านนะครับ มาหลายครั้งแล้วท่านนี้ ครั้งนี้ขอปะทะกับเซียนเฒ่า เอาจะๆเลยนะครับ จะเป็นอย่างไร เซียนเฒ่า ปรมาจารย์หมากฮอสขั้นเทพหมากฮอสออนไลน์ ไม่เก่งจริงผ่านยากครับ กระดานที่หนึ่งนี้จะเป็นอย่างไร นะครับกระดานที่หนึ่ง จะผ่านเซียนเฒ่าได้หรือไม่นะครับวันนี้เล่นยาวๆสี่กระดานครับ สี่กระดาน สามหนุ่มไฟแรง มีท่านไหนบ้างนะครับท่านที่หนึ่งเราก็กำลังชมอยู่ในขณะนี้คือผู้นำชุมชนหรือผู้ใหญ่บ้านครับ อืมนะครับ ค่อนข้างจะลำบากอยู่นะครับเดินอย่างนี้ในกระดานที่หนึ่งนี้นะครับ ดูว่าเซียนเฒ่านี้ โอ้โหเซียนเฒ่าก็ นะครับเอา ได้เข้าฮอตเหมือนกันแล้วครับ แต่ว่า ลำบากหน่อยสำหรับ ผู้นำชุมชนท่านนี้นะครับ เจออย่างนี้คงจะลำบากอยู่ แม้ ครับ นี่ครับ ทำไงดี อ้าวแลกกินสองเหมือนกันนะครับอืม เออทำได้ดีครับทำได้ดี เล่นกับเซียนเฒ่านี้ยังไงก็ต้องระมัดระวัง นะครับอย่าให้เซียนเฒ่าได้กินฟรีนะครับ อืมไม่หลบก่อนนะครับ ไม่หลบอีก อ่า โอ้โหนะครับ เซียนเฒ่าตามกินเลยนะครับ อันตรายนะครับช่วงนี้ นี่ครับทำไงเขานี่ โอ้โห อืม เสียเปรียบครับ โอ้โห โดนกินแล้วครับ นี่คือเซียนเฒ่าแล้วครับ เล่นงานแล้ว แพ้ไปแล้วกระดานที่หนึ่งนะครับ เซียนเฒ่าขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ครับ มาชมกระดานแก้ตัวนะครับ ให้แก้ตัว หนุ่มผู้นำชุมชนนะครับ อ้าว ขอแก้ตัว กระดานที่สองครับ อืม กระดานที่หนึ่งก็สูสีกันอยู่นะครับ แต่ว่ามาพลาดท่าในช่วงท้ายนะครับ ก็เลยพ่ายไปนะครับ เล่นกับเซียนเฒ่าต้องระวังนะครับ กระดานที่สองแก้ตัวนะครับแก้ตัวได้ไหมในกระดานที่สองนี้ขอบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจมาชมนะครับ วันนี้สามหนุ่มลุมทึงเซียนเฒ่านะครับ จะลุมทึงหรือโดนเซียนเฒ่าทึงก็ไม่รู้นะครับ กระดานที่หนึ่งนั้นเซียนเฒ่าขึ้นนำไปแล้ว วันนี้เล่นยาวๆสี่กระดานนะครับ ใช้เวลาประมาณสิบกว่านาทีนะครับ สิบห้านาทีเศษ โอ้โห ทำได้ดีมากนะครับ ผู้นำชุมชนทำได้ดีมาก ก็จะเข้าฮอตได้สบาย อืม นี่ครับ เข้าฮอตได้แล้วก็ถือว่าคุมความได้เปรียบนะครับ คุมความได้เปรียบครับจะไปยังไงเซียนเฒ่านะครับ กระดานนี้ผู้นำชุมชนมีโอกาสนะ มีโอกาสที่จะตีเสมอได้นะครับ หมายว่าตามตีเสมอได้นะครับครับ ก็เดินอย่างนี้นะครับ มั่นคง ยังไม่ผีผาม ยังไม่ด่วนกินโอ้โห รัดกุมมากครับ สำหรับผู้นำชุมชนท่านนี้นะครับ โอ้ครับ อย่างนี้ถือว่า กำชัยชนะอยู่ในกำมืออย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ อ้าว ให้ดูว่าเซียนเฒ่าจะทำยังไม่มีอะไรทำแล้วครับ เซียนเฒ่าจบแล้วครับ จบแล้วในกระดานนี้ ผู้นำชุมชนก็ เป็นฝ่ายชนะในกระดานนี้นะครับ ตามที่เสมอ หนึ่งหนึ่งครับ มาชมกระดานที่ต่อไปนะครับ พบกับหนุ่มใหญ่ใจถึงท่านที่สองนะครับ กระดานที่สามของเกม หนุ่มใหญ่นะครับ วันนี้ ได้รับเกียรติมา แข่งขันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากหายไปนาน ขอปะทะกับเซียนเฒ่าว่างั้นนะครับ แต่วันนี้มอบให้หนึ่งกระดานครับ ให้ จะจะหนึ่งกระดานชนะได้เป็นชนะ ชนะไม่ได้ก็ จำไว้ก่อนนะครับ นี่ครับหนุ่มใหญ่ท่านนี้ รัดกุมมากนะครับ ศึกษาทิศทางของเซียนเฒ่ามาเป็นอย่างดี มาชมผลงานฝีมือของ หนุ่มใหญ่ท่านนี้นะครับ นี่ครับ เซียนเฒ่าจะเดินเข้ามายังไง อ่า เดินมาอย่างนี้ หนุ่มใหญ่ มีภาษีแล้วครับ มีภาษีดีกว่า นิดหนึ่ง อ่าครับ หนุ่มใหญ่ก็จะ เข้าฮอตอย่างมีอนาคต เข้าฮอตอย่างมีอนาคตนะครับ ส่วน เซียนเฒ่าเข้าฮอตไร้อนาคตครับนั่นนะครับ โดนฆ่าแล้วนะครับ โดนฆ่าแล้ว เหลือแต่หมากล้วนๆไม่มีฮอต โดนตัดแข้งตัดขาอีกนะครับ ไม่มีฮอตแล้วโดนตัดขา ถึงหมากมากก็จริงแต่ ประสิทธิภาพหรือว่า อิทธิพล ไม่มี เพราะว่าขาดฮอตครับ อ้าว เป็นยังไงครับ จะลงท้ายอย่างไงก็ชมให้จบในกระดานนี้ครับผม ไม่ลำบากแล้วตามกินครับ หนุ่มใหญ่ตามกินอีกครับ ก็ได้กินฟรีตัวนี้ก็แทบจะหมดราคาแล้วสำหรับเซียนเฒ่าในกระดานนี้นะครับ โอ้โห ไล่เข้ามุม เล่นได้ดีครับ ไล่กิน เซียนเฒ่าก็คงจะให้กินนะครับ ให้กินแล้วก็หมดที่ไปนะครับสำหรับเซียนเฒ่า ครับช่วงนี้ก็กลุ่มชัยชนะเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถเอาชนะเซียนเฒ่าได้ ขึ้นนำสองศูนย์ครับ มาชมกระดานที่สี่ เป็นหนุ่มท่านสุดท้ายไม่ใช่ไม่ใช่ใครอื่นครับ มหาเก้าเล่าเรื่อง เอากับเขาด้วยครับ มาขอสักตาหนึ่งเนอะ สำหรับเซียนเฒ่านะ รู้กันมานาน รู้จักทิศทาง รู้จักฝีมือ อะไรควรเลี่ยงอะไรควรระวัง นี่นะครับ ระมัดระวังนะครับ เคยโดนกินฟรีหลายครั้ง นี่ครับขยับตัวหนีก่อนนะครับ ขยับตัวนะครับ โอ้อย่างนี้เราได้เปรียบครับ มหาเก้า จัดการโยนเลยครับ โยนให้กินนะแล้วก็ โยนกินสองคืนเพื่อเตรียมการจะเข้าฮอตนะนะครับ วางแผนไว้เพื่อ เซียนเฒ่าเดินลงมาเออมาแล้วเซียนเฒ่านะครับ อย่างนี้ก็โยนให้กินนะครับ เหมือนทิ้งร่มเลยนะครับอย่างนี้นะ โอ้ มหาเก้าก็ได้เปรียบครับ ไม่แตกต่างกับกระดานที่ผ่านมาของ หนุ่มใหญ่เท่าไหร่นักนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมมาถึงตอนนี้นะครับ ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่ให้กำลังใจมาโดยตลอด ขอบคุณ สามหนุ่มนะครับ สองหนุ่มก็คือหนุ่มใหญ่และผู้นำชุมชนนะครับ จัดวันนี้จัดเต็มให้ ท่านที่เรียกร้องต้องการ ได้ชมฝีมือของสุภาพบุรุษบ้างนะครับ เนื่องจากที่ผ่านมา มีสุภาพสตรีเป็นส่วนใหญ่ก็เลย ท่านว่าไม่เห็น ผู้ชายบ้างนะครับมีแต่ผู้หญิง ก็เลยจัดการให้ครับจัด จัดให้เลยครับ โอ้โหอย่างนี้ก็ มหาเก้า กำชัยชนะไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ชมเป็นอย่างไรนะครับจบอย่างไร เนี่ยครับเรียบร้อยแล้วนะครับ กินฟรีอีกนะครับเนี่ย กินฟรี ครับ เซียนเฒ่าก็ต้องเส้น ไม่เส้นก็ไม่มีทางไปนะครับเส้นแล้วนะครับเส้นแล้วก็จบนะครับแบบนี้นะครับหมากเหลือเพียงตัวเดียว จะทำอะไรได้นะครับ แม้แต่ เสมอยังไม่ได้เลยครับแบบนี้นะครับ ชมไม่จบเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับเข้าฮอตแล้ว เตรียมการที่จะ ฆ่าฮอตเซียนเฒ่า นี่ครับเตรียมการได้แล้วครับ ไม่เดินนานครับ จัดการเลยในกระดานนี้ครับ เซียนเฒ่าไม่มีที่ไปแล้ว นั่นนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ จบเกม สามหนุ่มสยบเซียนเฒ่า สามหนึ่งครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ